าย TFEX นะคะต้องเจอพี่ท่านนี้เลยนะเพราะว่าเขาเนี่ยโอ้โห อยู่ในวงการนี้มานานเลยนะคะมาเจอกับพี่บ๊วยค่ะคุณภมรสุวรรณสาครกุลผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบล.กรุงไทยเอ็กซ์สปริงค่ะสวัสดีค่ะพี่บ๊วย
สวัสดีครับคุณนายแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ
ค่ะพี่บ๊วยพี่บ๊วยมาอย่างนี้ปุ๊บนะเราก็จะต้องมามองในส่วนของตัว
ครับ
TFEX กันนิดนึงเนาะมันใกล้จะหมดมันหมดอายุวันไหนคะสำหรับตัวซีรีส์ยูค่ะ
ครับวันนี้เราจะเห็นได้ว่านะครับตัวของ S50U24 อ่ะเร่งตัวขึ้นมาแรงมากนะครับเมื่อเทียบกับตัวของ
ค่ะ
S50 Series Z24 นะครับเพราะว่าตัวของ U เนี่ยก็คือจะหมดอายุนะครับ จะสิ้นสุดสัญญาเนี่ยวันศุกร์นี้แล้ว นะครับซึ่งตรงกับวันที่
อืม
27 ส่วนตัวของ Series Z24 เนี่ยยังเทรดถึงปลายเดือนธันวาคมเลย
ค่ะ ค่ะ
การเร่งตัวขึ้นมาก็เกิดจากภาวะ convergence นะก็คือตัวของราคาฟิวเจอร์เนี่ยวิ่งเข้าใกล้ SET50 มากยิ่งขึ้น
ค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยอาจจะมี
อืม
ปรับตัว แย่กว่า SET50 อยู่พอสมควรนะวันนี้เริ่มดึงกลับแล้วนะครับเพราะว่านักลงทุนเนี่ยก็ยังคง bias ยังมีมุมมองที่เป็นบวกอยู่นะครับว่าทิศทางของทั้งตัว SET Index เองทั้งตัว SET50 เนี่ยยังมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อนะครับ
อืม
ก็
อืม
ในภาวะแบบนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะเห็นอีกอย่างหนึ่งคือตัวของซีรีส์ U กับตัวของซีรีส์ Z เนี่ย มันเข้ามาใกล้กันมากขึ้นนะครับส่วนต่างเนี่ยมีไม่ถึง1จุดแล้วนะครับหรือจะอยู่ประมาณจุดเดียวเนี่ยจากเดิมเนี่ยที่ตัวซีรีส์
อืม
Z เนี่ย จะเทรดสูงกว่าซีรีส์ U อยู่สักประมาณ2จุด3จุดเลยนะครับซึ่งอันเนี้ย
ค่ะ
ก็ส่งผลต่อต้นทุนการ rollover นะครับดังนั้นเนี่ย ผมก็นะครับคิดว่าคนที่เป็นแฟนรายการ Business and Life เนี่ยนะครับส่วนใหญ่น่าจะมีฝั่งรองแหละก็คือน่าจะมาถูกทางกันแบบยาวๆนะถ้าต้องการจะถือต่อไปจนถึง
ค่ะ ค่ะ
เดือนหน้าเลยนะ หลังจากที่
ค่ะ
จองกองทุนวายุภักษ์กันเสร็จแล้วเนี่ยเม็ดเงินใหม่ก็จะเข้ามาเพิ่มเนี่ยนะครับถ้าใครคาดหวังว่าดัชนียังไปต่อนะ
อืม ค่ะ อืม
ครับจังหวะวันนี้แหละหรือว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะเป็นจังหวะการส่งคำสั่ง lower นะครับก็คือเราสามารถปิดซีรีส์
อืม
U แล้วก็ไปถือ Z ต่อได้เลยนะครับต้นทุนตรงเนี้ยมันก็ ไม่ได้แพงแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ซีรีส์ U ก็วิ่งแซง Z ด้วยเราจะได้ต้นทุนที่ต่ำลงไปประมาณเกือบๆ1จุดด้วย นะครับ ก็
ค่ะ
ครับอันนี้คือคำแนะนำแรกคือถ้าใครมีฝั่งรองซีรีส์
ค่ะ
U เนี่ยอยากจะ lower ทำได้เลยทำวันนี้ได้เลย
อืม ค่ะ
แล้วก็
อืม
สำหรับคนที่มีฝั่งรองอยู่นะครับก็เราแนะนำ Let Profit Run ถือต่อนะครับส่วนคนที่ไม่มีสถานะนะยังไงอยากให้
ค่ะ อืม
เน้นตั้งรับหน่อยนะครับอาจจะรอย่อลองนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะดูโซนสัก
ค่ะ
แถวแถว บริเวณ920จุด
อันนี้คือซีรีส์ Z แล้วถูกไหมคะ0 2 4 920จุดนะคะ
ครับก็อาจจะรอลดช่วงบวกลงมาหน่อย ถ้าวันนี้ยังไม่ได้พรุ่งนี้ผมว่าก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับแล้วถ้าเป็นโทนซื้อแบบนี้นะ ซื้อซีรีส์ยูเร่งขึ้นมาเนี่ย ผมว่าก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะเห็นต่างชาติเนี่ย เน็ต ซื้อทั้งหุ้นแล้วก็ซื้อทั้งตัว SET Future นะครับ เพราะว่า
อืม
วันนี้ถ้าเราดูจริงๆนะ หุ้นใหญ่ในหุ้นกลุ่มพลังงานเนี่ยวันนี้มาหมด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของทางปตท.สผ.นะครับ
ได้
แล้วก็หุ้นกลุ่มปิโตรเคมีนี่ก็จะมี
ค่ะ
ตัวของ PGC กับตัว IVL นี่ก็ขึ้นค่อนข้างโดดเด่นมากเลยนะครับ
อืม ค่ะ มายกแผงเลยนะกลุ่มนี้ โอเค อ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว TFEX ถูกไหมคะนั่นตอนนี้ก็คือกลยุทธ์เนี่ยแหละก็จะเป็นการรอยอดสักนิดนึงแล้วค่อยเปิดลองก็ยังได้ถูกไหมคะพี่บวย
ครับผมใช่ครับ แล้วก็เป้าใหญ่รอบยังอยู่ที่
ค่ะ
950 จุดนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ถ้าเราดูเทรนที่เป็น กราฟรายสัปดาห์เลยนะ ก็จะมี
ค่ะ
โซนแนวต้านใกล้ๆ 970 จุดนะ อันนี้ก็จะเป็น ช่วงประมาณ high ของกลางปีที่แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวดู
โอ้
ไปดู step แรกก่อนที่
อืม
950 นะครับอย่าเพิ่งมองไกลมากแต่ผมว่าณวันนี้volume มาดีเลย ทั้งตัวซีรีส์ U กับตัวของซีรีส์ Z เนี่ย 240,000 กับ 230,000 กว่าสัญญาเนี่ยมาขี่ๆกันครับแสดงว่าเป็น
ค่ะ อืม
volume การ lower ด้วยนะครับ
ค่ะอ่าโอเค ได้แล้วนะมีจุด stop loss ไหมคะพี่บวย
ครับก็ยังไงจุด cut นะ เทรดช่วงนี้ยังไงก็จากต้นทุนก็ไม่เกิน
ค่ะ
5 จุดนะ ถ้าลองตัวของ ซีรีส์ Z ที่ 920 เนี่ย stop loss ที่ 915 นะครับ
ค่ะ อืมอืม โอเคอ่ะ915เป็น5จุดนะ ใครเข้าจากตรงไหนนะก็สามารถใช้ดู5จุดไปได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพในส่วนของตัว TFEX นะคะ มาดูในส่วนของทองบ้างนะคะพี่บวย
ครับก็
อ๋ออ๋อ
ใน ครับ
ค่ะ
ในส่วนของ
ทองได้เลยค่ะ แต่เวลาอาจจะนิดนึง
นะครับทิศทางราคาทองคำนะครับ ในช่วงนี้เราจะเห็นได้ว่าตัวของทองคำเนี่ยก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะ
ค่ะ
ยังอยู่ในเส้นทางการทำ all time high นะครับ แนวต้านขอบบนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมมาตีตัวของ trend line นะ ตั้งแต่ปี 2004 ถึง 2020 ถึง 2024 เนี่ยนะครับ นับกินเวลามา 20 ปีของเทรนเนี่ย จะปรากฏว่า จะได้กรอบบนที่ แถวแถว2657ถ้าตีกลมๆนะก็คือ2660นะครับ อันเนี้ย
ค่ะอืม
จะเป็นด่านสำคัญเลยที่ว่า มีโอกาสขึ้น ไปทดสอบในรอบนี้ ถ้าผ่านได้เนี่ย
ค่ะ
มันก็ จะเข้าสู่channel รอบใหม่ ในการขึ้นแบบ
ค่ะ
เร็วแล้วก็แรงกว่าเดิม แต่ผมคิดว่าแนวเนี้ยเนื่องจากมันเป็นแนวต้านในรอบ 20 ปีเนี่ย มันคงชนแล้วน่าจะมีการนับ
ค่ะ
correction ลงมาก่อนนะครับ ก็ให้เป้าหมายรอบเนี้ยที่
ค่ะ
2660 นะครับ แต่ว่า
ค่ะ
จากณจุดเนี้ยมี ส่วนต่างอีกประมาณ 20 กว่าเหรียญนะผมว่ายังเล่นเป็น trading ฝั่ง long ได้ แต่ก็ต้องจับตาใกล้ชิดนะ
ค่ะ
อาจจะไปตั้งขายใกล้ๆแถวๆนั้น แล้วก็ รอขาย เราก็รอย่อลงมาใหม่นะครับ
ค่ะ
คือก็น่าจะเป็นหน้าขึ้นขายมากกว่านะครับ
โอเค
ไปรอขายสำหรับคนที่ let profit run มานะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือว่า ถ้าดูวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ทาง CFTC มีการรายงานการ
ค่ะ
ยอดการเก็งกำไรในตัวของตลาดสหรัฐเนี่ยนะครับ ในตัว Gold Future ในตัวตลาด COMEX เนี่ย มันพุ่งสูงขึ้นมากคุณไอซ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สูงสุดในรอบหลายปีเลยนะครับ ก็แตะ
อืม
310,000 กว่าสัญญา นะครับ ซึ่งไซส์
อืม
Gold Future เขาเนี่ยใหญ่กว่าบ้านเราหลายเท่าด้วยนะครับ
อืม
อันนี้ก็
ค่ะ
เป็นตัวหนึ่งที่ บ่งชี้ว่าการเก็งกำไรของทองค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะโอเคได้ค่ะพี่บวย
ผมว่ามีโอกาสได้เห็นแหละ 2660 นะครับ ทองบ้านเรานะครับ
อืม
คนที่เทรด GF10 นะครับ
ค่ะ
กับตัวทองคำแท่งเนี่ย คงได้เห็นเนี่ย high เดิมที่ 42,000 นะก็มีโอกาสได้เห็นนะครับ แต่ตอนนี้มันอยู่ประมาณ 41,000 อะนะ
ค่ะ
เงินบาทยัง Impact อยู่นะครับ
อืม
ยังเป็น Negative Impact อยู่ช่วงนี้
อืม
เพราะว่าบาทแข็งทองโลกมันขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็มันก็ไปชดเชยกันนะครับ
ค่ะ
มันก็ไปหักล้างกันนะครับ ครับ
ค่ะ โอเคอะ
ก็ไปเทรดตัวของ
ได้เลยนะทั้งแผน
GOZ ดีกว่าคุณไหนแต่เนื่องจาก GOZ มันเป็นราคา future นะ มันก็ต้องบวกเพิ่มเข้าไป
ค่ะ
นะครับ เวลาเรา ดูราคาทอง spot เนี่ย มันอยู่แถวๆ2,630 กว่าเหรียญใช่ไหมครับ เทรด
ค่ะ
ตัวของซีรีส์ Z เนี่ย ก็จะสูงขึ้นไปอีกประมาณ 30 กว่าเหรียญนะครับ มันจะบวกมันจะถูกบวกตัวของ
ค่ะ
ค่า basis ขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืมอืมโอเค บวกขึ้นมานิดนึงใช่ไหมคะอืม ฮัลโหลค่ะพี่บวย
ครับสำหรับตัวทองก็
เงียบ
นะครับก็มีเพียงแค่นี้ครับครับ
ได้เลยค่ะพี่บวยขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก็จะเป็นตัวทีเฟกแล้วก็ตัวทองนะคะที่เป็นแผนกลยุทธ์จากพี่บวยนั่นเองนะคะค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาพบกับอีกท่านหนึ่งเลยนะคะที่มาแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรา